สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับตอนนี้ก็เป็นยอดเงินคงเหลือที่ผมจะใช้ในการถอนเงินนะหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทนะครับการถอนเงินเนี่ยมันเริ่มต้นที่ สิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย นะมีรายการหนึ่งร้อยบาทถ้วนนะครับที่ผมจะถอนเงินออกไปนะครับและก็อีกหนึ่งรายการเนี่ยผมก็จะถอนเป็นสี่สิบบาทนะครับผมรวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทถอนไปยัง True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายการแรกที่ผมถอนไปนะหนึ่งร้อยบาทนะครับในวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับก็เข้าบัญชี Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการจำนวนสี่สิบบาทนะครับถอนไปยังวันที่ห้าเหมือนกันนะ True Money Wallet นะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมสำหรับรายการแรกนะครับก็เข้า True Money Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมในวันที่หกเดือนสิบเอ็ดเหมือนกันนะได้เงินจริงเหมือนกันนะครับผมสำหรับตรงนี้รายการที่สองนะครับที่ผมถอนไปอีกสี่สิบบาทเนี่ยก็ได้เข้าเหมือนกันนะแต่ว่าเข้ามาก่อนนะครับในวันที่ห้าอันนี้เข้าเร็วนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทจากการเล่นเกมนะครับถอนเงินมาล่าสุดนะครับได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจอยากจะลองทำเงินดูดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินเข้า True Money Wallet หนึ่งร้อยสี่สิบบาทที่ผมได้ทำการถอนไปแล้วก็ได้รับเงินเข้า Wallet มาครั้งล่าสุดเลยใครสนใจที่อยากมีรายได้เสริม True Money Wallet แบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วน Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดนะครับตามชื่อด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนี่ยผมเล่นจากแอปนี้เลย Farm Match นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้นะแล้วก็ดูรูปให้ตรงนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้จะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับวิธีการสมัครนะครับผมก็จะอยู่ตรงคอมเมนต์เหมือนกันนะสามารถดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรเล่นอย่างไรในคลิปแรกได้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดนะครับสี่เมนูด้านล่างเมนูที่หนึ่งเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานในแอปเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ต่อเนื่องสามสิบวันเราสามารถรับตั๋วเงินเขียวหรือว่าคะแนนตรงนี้ได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเป็นยอดเงินในเกมนะเมนูที่สองนะครับก็เป็นการลองเล่นเกมนะครับทั้งหมดหกเกมให้เราเล่นรับได้สูงสุดถึงสิบบาทต่อหนึ่งเกมเลยแนะนำให้เรารับแค่เงินในเกมเท่านั้นนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญการเชิญตรงนี้เราจะได้รับเงิน ยี่สิบสองบาทจุดห้าศูนย์ ตังค์ต่อหนึ่งคนแล้วเงินรางวัลก็จะแบ่งเป็นรายละเอียดของตามกฎตรงนี้เลยที่เราจะได้รับสิทธิ์ในการเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ความสามารถของตัวเราเองเนาะกดเชิญตรงนี้ได้เลยแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ของเราได้หมดไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok แนะนำได้หมดเลยการถอนเงินรางวัลที่เราได้รับจากการเชิญตรงนี้นะครับก็กดถอนเงินได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่สิบบาทถึง หนึ่ง พันห้าร้อย บาท ถ้าเรามีรางวัลตรงนี้เราก็กดแลกเงินได้เลยที่ผมได้แลกเงินไปนะจำนวนหนึ่งร้อยบาทล่าสุดตามนี้นะครับก็ได้รับเงินจริงผมถอนมาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วนะครับตามยอดเงินตรงนี้นะในส่วนของการเชิญเพื่อนสำหรับรางวัลนะครับต่อมาเมนูที่สี่นะครับภารกิจเงินสดนะครับภารกิจเงินสดอันนี้ก็จะเป็นการลองเล่นเกมในเมนูที่สองการเชิญเพื่อนครบห้าคนรับไป หนึ่งพัน ตามนี้เลยแต่ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนแล้วอยากจะถอนเงินได้นะครับก็กดเล่นเกมตรงนี้นะครับหน้าจอหลักเกมจับคู่นะครับผมตัวสัตว์ที่เหมือนกันแล้วก็กดจับคู่แบบนี้เล่นไปเรื่อยๆเมื่อเราเล่นผ่านด่านแบบนี้นะครับมันจะได้รับตั๋วเงินขึ้นมาแบบนี้ห้าสิบบาทนะครับกดรับตอนนี้ได้เลยการรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นการรับสูงสุดถึงห้าสิบนะจะเป็นการสุ่มให้แต่ว่าเราจะต้องดูแอดโฆษณาหรือว่าวิดีโอก่อนนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการรับเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับโดยที่ไม่ต้องดูโฆษณาเลยนะครับมันก็จะบวกให้เราที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเมื่อเรามียอดเงินตั๋วเขียวเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ตามระดับเลเวลของเราเลเวลดูตรงนี้นะครับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การถอนเงินนะครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามยอดเงินที่เรามีนะครับถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นยอดเงินเราก็จะได้มากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอนไปนะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับประมาณ สี่พัน ตั๋วนะครับ สี่พัน ตั๋วเขียวนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่ครับผมถอนไปก็ได้รับเงินจริงเรียบร้อยนะครับผมกรอกเบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยแอปนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเฉพาะมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วน Google Play Store วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดนะครับตามชื่อด้านซ้ายมือผมจะขึ้นไว้ให้นะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยผมเล่นจากแอปนี้เลย Farm Match นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้นะแล้วก็ดูรูปไม่ตรงนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้จะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับวิธีการสมัครนะครับผมก็จะอยู่ตรงคอมเมนต์เหมือนกันนะสามารถดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรเล่นอย่างไรในคลิปแรกได้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดนะครับสี่เมนูด้านล่างเมนูที่หนึ่งเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานในแอปเนี่ยเราสามารถกดเช็คอินตรงนี้ต่อเนื่องสามสิบวันเราสามารถรับตั๋วเงินเขียวหรือว่าคะแนนตรงนี้ได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเป็นยอดเงินในเกมนะเมนูที่สองนะครับก็เป็นการลองเล่นเกมนะครับทั้งหมดหกเกมให้เราเล่นรับได้สูงสุดถึงสิบบาทต่อหนึ่งเกมเลยแนะนำให้เรารับแค่เงินในเกมเท่านั้นนะครับต่อมาเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญการเชิญตรงนี้เราจะได้รับเงิน ยี่สิบสองบาทจุดห้าศูนย์ ตังค์ต่อหนึ่งคนแล้วเงินรางวัลก็จะแบ่งเป็นรายละเอียดของตามกฎตรงนี้เลยที่เราจะได้รับสิทธิ์ในการเชิญตรงนี้เนี่ยทุกคนทำได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ความสามารถของตัวเราเองเนาะกดเชิญตรงนี้ได้เลยแล้วก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ของเราได้หมดไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok แนะนำได้หมดเลยการถอนเงินรางวัลที่เราได้รับจากการเชิญตรงนี้นะครับก็กดถอนเงินได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่สิบบาทถึง หนึ่ง พันห้าร้อย บาท ถ้าเรามีรางวัลตรงนี้เราก็กดแลกเงินได้เลยที่ผมได้แลกเงินไปนะจำนวนหนึ่งร้อยบาทล่าสุดตามนี้นะครับก็ได้รับเงินจริงผมถอนมาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วนะครับตามยอดเงินตรงนี้นะในส่วนของการเชิญเพื่อนสำหรับรางวัลนะครับต่อมาเมนูที่สี่นะครับภารกิจเงินสดนะครับภารกิจเงินสดอันนี้ก็จะเป็นการลองเล่นเกมในเมนูที่สองการเชิญเพื่อนครบห้าคนรับไป หนึ่งพัน ตามนี้เลยแต่ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนแล้วอยากจะถอนเงินได้นะครับก็กดเล่นเกมตรงนี้นะครับหน้าจอหลักเกมจับคู่นะครับผมตัวสัตว์ที่เหมือนกันแล้วก็กดจับคู่แบบนี้เล่นไปเรื่อยๆเมื่อเราเล่นผ่านด่านแบบนี้นะครับมันจะได้รับตัวเงินขึ้นมาแบบนี้ห้าสิบบาทนะครับกดรับตอนนี้ได้เลยการรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นการรับสูงสุดถึงห้าสิบนะจะเป็นการสุ่มให้แต่ว่าเราจะต้องดูแอดโฆษณาหรือว่าวิดีโอก่อนนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการรับเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับโดยที่ไม่ต้องดูโฆษณาเลยนะครับมันก็จะบวกให้เราที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเมื่อเรามียอดเงินตั๋วเขียวเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ตามระดับเลเวลของเราเลเวลดูตรงนี้นะครับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การถอนเงินนะครับอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามยอดเงินที่เรามีนะครับถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นยอดเงินเราก็จะได้มากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการถอนไปนะอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับประมาณ สี่พัน ตั๋วนะครับ สี่พัน ตั๋วเขียวนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การถอนเงินของผมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่ครับผมถอนไปก็ได้รับเงินจริงเรียบร้อยนะครับผมกรอกเบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยแอปนี้ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ